ทำไมต้องจับพิรุธ คนโกหกมักเผยสัญญาณเล็กๆ ที่ไม่ตั้งใจ การสังเกตคนช่วยให้เข้าใจความคิดและความตั้งใจของผู้อื่น ใช้ได้ทั้งชีวิตประจำวัน งานธุรกิจและความสัมพันธ์ สัญญาณจากภาษากาย สายตา หลบสายตา จ้องมากเกินไป หรือกระพริบตาเร็วกว่าปกติ มือและแขน เกาหู สัมผัสคอ บีบมือ หรือเล่นวัตถุ ท่าทางร่างกาย ยืนหลังตรงมากเกินไป ก้าวถอยหลัง หรือก้าวสั้นๆ หลักการสำคัญ ความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดกับร่างกาย คือสัญญาณที่ต้องสังเกต สัญญาณจากน้ำเสียงและคำพูด น้ำเสียงเปลี่ยนแปลง สูงต่ำหรือเร็วช้าเกินปกติ คำพูดเกินจริง ย้ำซ้ำๆว่าพูดความจริงนะ เทคนิค ตั้งคำถามหลายรูปแบบและฟังความแตกต่างในการตอบ สัญญาณจากสีหน้าและอารมณ์ สีหน้าไม่ตรงกับอารมณ์ ยิ้มแต่ตาเศร้า Micro expressions แสดงอารมณ์เพียงเสี้ยววินาที เช่น ความกังวลหรือความเครียด ฝึกสังเกต ดูการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในทุกคำพูดและการเคลื่อนไหว เทคนิคจับพิรุธแบบตั้งคำถาม ถามซ้ำในรูปแบบต่างกัน เปรียบเทียบคำตอบและความแตกต่าง ใช้เทคนิคนี้เพื่อตรวจสอบความสอดคล้องของข้อมูล กรณีศึกษา คนโกหกมักเผยพิรุธแม้เรื่องเล็กๆ การสังเกตรายละเอียดเล็กๆ ช่วยให้เข้าใจคนรอบตัวและสถานการณ์จริงได้ชัดเจนขึ้น ข้อควรจำ ไม่มีสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาณโกหกขึ้นกับบริบทและบุคลิก ใช้ความรู้เพื่อสังเกตและเข้าใจ ไม่ใช่ตัดสินคนทันที ฝึกบ่อยๆ จะช่วยให้จับพิรุธได้แม่นขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หนังสือเสียง เทคนิคจับพิรุธจุดโกหก วันนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้เทคนิคและแนวทางการสังเกตพฤติกรรมของคนรอบตัว เพื่อให้คุณอ่านใจและจับพิรุธเล็กๆ ของผู้คนได้ง่ายขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้สอนให้เราตัดสินใคร แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจ และสื่อสารกับคนอื่นได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ทำไมเราต้องเรียนรู้เทคนิคจับพิรุธ คนโกหกมักแสดงสัญญาณเล็กๆ ที่ไม่ตั้งใจ การสังเกตคนเป็นทักษะที่สำคัญทั้งในชีวิตประจำวันและงานธุรกิจ ยกตัวอย่างสถานการณ์ การซื้อขายหรือเจรจาธุรกิจ การสังเกตเพื่อนร่วมงาน การเข้าใจลูกค้าหรือคู่สนทนา ภาษากาย กุญแจแรกในการจับพิรุธ สายตา คนโกหกมักหลบสายตาหรือจ้องมากเกินไป มือและแขน เกาหู จับคอ ปิดปาก หรือบีบมือแน่น ท่าทางร่างกาย ยืนหลังตรงมากเกินไป หรือก้าวถอยหลัง ตัวอย่างกรณีศึกษา พนักงานขายที่ย้ำคำพูด พูดความจริงนะครับ แต่มือสั่นเล็กน้อย น้ำเสียงและคำพูด น้ำเสียงสูงต่ำและความเร็วในการพูด ตอบช้าเกินไป เท่ากับกำลังคิดประดิษฐ์เรื่อง ตอบเร็วเกินไป เท่ากับพยายามปกปิดความจริง คำพูดที่ฟังดูเกินจริง ใช้คำย้ำซ้ำๆ จริงนะครับ หรือจริงจังนะครับ เทคนิคสังเกต ตั้งคำถามง่ายๆ แล้วดูการตอบสนอง ฟังน้ำเสียงและความเปลี่ยนแปลงระหว่างเรื่อง สีหน้าและอารมณ์ สีหน้าไม่ตรงกับอารมณ์ ยิ้มแต่ตาเศร้า หรือตาเบิกกว้างแต่ปากนิ่ง Micro Expression แสดงอารมณ์เพียงเสี้ยววินาที เช่น แววตากังวล ตัวอย่างฝึกสังเกต ดูจากคลิปวิดีโอ ทำไมต้องจับพิรุธ คนโกหกมักเผยสัญญาณเล็กๆ ที่ไม่ตั้งใจ การสังเกตคนช่วยให้เข้าใจความคิดและความตั้งใจของผู้อื่น ใช้ได้ทั้งชีวิตประจำวัน งานธุรกิจและความสัมพันธ์ สัญญาณจากภาษากาย สายตา หลบสายตา จ้องมากเกินไป หรือกระพริบตาเร็วกว่าปกติ มือและแขน เกาหู สัมผัสคอ บีบมือ หรือเล่นวัตถุ ท่าทางร่างกาย ยืนหลังตรงมากเกินไป ก้าวถอยหลัง หรือก้าวสั้นๆ หลักการสำคัญ ความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดกับร่างกาย คือสัญญาณที่ต้องสังเกต สัญญาณจากน้ำเสียงและคำพูด น้ำเสียงเปลี่ยนแปลง สูงต่ำหรือเร็วช้าเกินปกติ คำพูดเกินจริง ย้ำซ้ำๆว่าพูดความจริงนะ เทคนิค ตั้งคำถามหลายรูปแบบและฟังความแตกต่างในการตอบ สัญญาณจากสีหน้าและอารมณ์ สีหน้าไม่ตรงกับอารมณ์ ยิ้มแต่ตาเศร้า Micro Expressions แสดงอารมณ์เพียงเสี้ยววินาที เช่น ความกังวลหรือความเครียด ฝึกสังเกต ดูการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในทุกคำพูดและการเคลื่อนไหว เทคนิคจับพิรุธแบบตั้งคำถาม ถามซ้ำในรูปแบบต่างกัน เปรียบเทียบคำตอบและความแตกต่าง ใช้เทคนิคนี้เพื่อตรวจสอบความสอดคล้องของข้อมูล กรณีศึกษา คนโกหกมักเผยพิรุธแม้เรื่องเล็กๆ การสังเกตรายละเอียดเล็กๆ ช่วยให้เข้าใจคนรอบตัวและสถานการณ์จริงได้ชัดเจนขึ้น ข้อควรจำ ไม่มีสูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาณโกหกขึ้นกับบริบทและบุคลิก ใช้ความรู้เพื่อสังเกตและเข้าใจ ไม่ใช่ตัดสินคนทันที ฝึกบ่อยๆ จะช่วยให้จับพิรุธได้แม่นขึ้น คนโกหกไม่ได้บอกตรงๆ มนุษย์ส่วนใหญ่โกหกเพื่อปกป้องตัวเอง หรือเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง คนส่วนใหญ่โกหกเป็นเรื่องธรรมชาติ แม้จะเป็นเรื่องเล็กเช่น บอกว่ามาถึงแล้ว ทั้งที่ยังไม่ถึง พูดว่าทำงานเสร็จ ทั้งที่ยังทำไม่เสร็จ การจับพิรุธช่วยให้เราเห็นความจริงเบื้องหลังคำพูด สัญญาณโกหกมักแสดงออกผ่านพฤติกรรมเล็กๆ คนโกหกมักไม่รู้ตัวว่าร่างกายและน้ำเสียงกำลังเผยสัญญาณ สัญญาณเล็กๆ เหล่านี้เช่น การหลบตาหรือสบตามากเกินไป การกระพริบตาเร็ว มือสั่น เกาหู หรือจับคอ สีหน้าไม่ตรงกับคำพูด หลักสำคัญ หากเราสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้จะช่วยให้ระบุความไม่สอดคล้องได้ การสังเกตคนช่วยให้เข้าใจเจตนา การจับพิรุธไม่ได้แค่จับโกหก แต่ช่วยให้เราเข้าใจเจตนา ความคิด และอารมณ์ของคนอื่น เช่น คู่สนทนาลังเล อาจไม่มั่นใจ หรือซ่อนข้อมูลบางอย่าง พนักงานตอบเร็วเกินไป พยายามปกปิดบางเรื่อง การเข้าใจเจตนาเหล่านี้ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น มีประโยชน์ทั้งชีวิตประจำวันและงานธุรกิจ ชีวิตประจำวัน สังเกตคนรอบตัวเช่น เพื่อน ครอบครัว หรือคนใกล้ชิด งานหรือธุรกิจ การเจรจา ขายของ หรือตรวจสอบข้อมูล อ่านใจลูกค้า หรือตรวจสอบความซื่อสัตย์ของคู่ค้า การจับพิรุธช่วยให้เราลดความเสี่ยงและเข้าใจคนได้มากขึ้น ช่วยฝึกสติและความสังเกต การสังเกตพฤติกรรมคนต้องใช้สมาธิและสติ ฝึกบ่อยๆ จะทำให้เรามีความแม่นยำในการอ่านสัญญาณและเข้าใจสถานการณ์ ไม่ได้หมายความว่าต้องสงสัยคนทุกคน แต่ช่วยให้เราอ่านสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น ภาษากาย กุญแจแรกในการจับพิรุธ หลบสายตา คนโกหกมักหลบสายตา เพราะรู้สึกผิดหรือกังวล ตัวอย่าง พนักงานขายพูดว่าของพร้อมส่ง แต่หลบตาเมื่อถูกถามรายละเอียด จ้องสายตาเกินไป บางครั้งคนโกหกพยายามสบตาแน่นหนาเกินปกติ เพื่อทำให้คนอื่นเชื่อ เป็นสัญญาณพยายามโน้มน้าว กระพริบตาเร็วหรือช้ากว่าปกติ กระพริบเร็วเท่ากับตื่นตัวหรือเครียด กระพริบช้าเท่ากับกำลังประมวลผลเรื่องโกหก มือและแขน สัมผัสใบหน้า เกาหู สัมผัสจมูก หรือปิดปาก เท่ากับสัญญาณความไม่สบายใจ บีบมือหรือกำมือ มือเกร็งเท่ากับตึงเครียด พยายามควบคุมอารมณ์ เล่นวัตถุรอบตัว เช่น ปากกา โทรศัพท์ กระดาษ เป็นสัญญาณความประหม่าหรือกำลังหลบเลี่ยง ท่าทางร่างกาย ยืนหลังตรงเกินไปหรือนั่งหลังแข็ง พยายามสร้างภาพว่ามั่นใจ แต่จริงๆ อาจโกหก ถอยหลังหรือก้าวสั้นๆ แสดงความต้องการสร้างระยะห่างเท่ากับป้องกันตัวเอง กอดอกหรือทับตัวเอง เท่ากับป้องกันตัวเอง หรือแสดงความไม่สบายใจ ความไม่สอดคล้อง หลักสำคัญคือ ความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดกับท่าทาง เท่ากับสัญญาณพิรุธ ยกตัวอย่าง พูดว่า สบายดี แต่มือเกร็งและกระพริบตาเร็ว เท่ากับสัญญาณว่าคำพูดกับอารมณ์จริงไม่ตรงกัน ตัวอย่างการสังเกตภาษากาย เพื่อนพูดว่าไปงานแล้ว แต่มือเกร็งและกอดอก เท่ากับอาจโกหกเรื่องงาน พนักงานตอบว่าเสร็จแล้ว แต่หันหน้าหนีเวลาเรามอง เท่ากับพยายามปกปิดความจริง ลูกค้าใช้มือคลำวัตถุรอบตัวขณะให้คำตอบ เท่ากับกำลังไม่มั่นใจหรือโกหกเล็กน้อย น้ำเสียง ความเร็วในการพูด ตอบช้าเกินไป กำลังประดิษฐ์เรื่องหรือคิดก่อนพูด ตอบเร็วเกินไป พยายามปกปิดบางเรื่อง หรือต้องการจบการสนทนาเร็ว โทนสูงต่ำ น้ำเสียงสูง ตื่นเต้นหรือเครียด น้ำเสียงต่ำ พยายามควบคุมตัวเองหรือซ่อนอารมณ์ การหยุดเล็กน้อยก่อนตอบ อาจสังเกตได้ว่ากำลังประเมินคำตอบ คำพูดเกินจริง ย้ำซ้ำๆ เช่น จริงนะครับ หรือพูดจริงนะ ใช้คำเยินเยอะเกินจำเป็น พยายามโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อ รายละเอียดมากเกินไป บางครั้งคนโกหกจะเล่าเรื่องละเอียดเกินเหตุ เพื่อให้ฟังน่าเชื่อถือ คำพูดไม่สอดคล้องกับความรู้สึก ตัวอย่างเช่น พูดว่าสบายดีครับ แต่เสียงสั่นหรือเบา นั่นคือพิรุธ ตั้งคำถามหลายแบบ ถามเรื่องเดียวกันแต่เปลี่ยนรูปแบบ เช่น คุณไปทำงานวันไหน ถึง คุณถึงที่ทำงานกี่โมง ฟังความแตกต่างของคำตอบ ถ้าคำตอบเปลี่ยนไปหรือไม่สอดคล้อง ก็คือพิรุธ เปรียบเทียบกับภาษากาย คำพูด น้ำเสียง ท่าทาง คือตัวบ่งชี้ที่ชัดเจน เพื่อนบอกว่าไปแล้วครับ แต่ตอบช้าและน้ำเสียงสูง กำลังโกหกเรื่องเวลา พนักงานพูดว่าเสร็จแล้วครับ แต่เล่าเรื่องละเอียดเกินจำเป็น พยายามโน้มน้าวว่าเสร็จจริง ลูกค้าบอกว่าโอเคครับ แต่เสียงเบาและมือสั่น ไม่มั่นใจหรือซ่อนความจริง น้ำเสียงและคำพูดคือเบาะแสสำคัญ ต้องจับคู่กับภาษากายและสีหน้า สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่สูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ช่วยให้สังเกตความไม่สอดคล้องได้ ถามซ้ำแต่เปลี่ยนรูปแบบ เทคนิคนี้ช่วยตรวจสอบความสอดคล้องของคำตอบ ตัวอย่าง ถามครั้งแรก คุณไปทำงานวันไหน ถามครั้งสอง คุณถึงที่ทำงานกี่โมง คนพูดความจริงมักตอบได้สอดคล้องกัน คนโกหกมักตอบขัดแย้งหรือเลี่ยงคำตอบ ฟังความแตกต่างในการตอบ สังเกตความแตกต่างของคำตอบ ถ้าคำตอบเปลี่ยนไป เท่ากับพิรุธ ถ้าตอบสอดคล้อง เท่ากับความน่าจะเป็นพูดจริงสูง เทคนิคนี้ใช้ร่วมกับน้ำเสียงและภาษากาย ตัวอย่าง พนักงานตอบช้า บวกน้ำเสียงสูง บวกคำตอบไม่สอดคล้อง เท่ากับพิรุธชัดเจน ถามคำถามเชิงลึก หลังจากถามเบื้องต้นแล้วให้ถามรายละเอียดเพิ่ม ตัวอย่าง เจอใครที่นั่นบ้าง ทำอะไรต่อหลังจากนั้น คนโกหกอาจลืมรายละเอียดหรือพูดไม่สอดคล้องกับครั้งแรก เปรียบเทียบคำตอบกับข้อมูลอื่น ใช้เทคนิคนี้ร่วมกับสิ่งที่เรารู้จริง ตัวอย่าง บอกว่าไปงาน A แต่เราเห็นเขาอยู่ที่ B เท่ากับพิรุธชัด คำตอบตรงกับข้อมูลจริง เท่ากับมีแนวโน้มพูดจริง เทคนิคสังเกตเพิ่มเติม สังเกตท่าทาง น้ำเสียง สีหน้า ขณะตอบ สัญญาณพิรุธอาจปรากฏขณะพูดหรือหลังตอบทันที ฝึกถามคำถามแบบไม่ให้รู้ตัว คนโกหกมักเผยสัญญาณโดยไม่ตั้งใจ ตัวอย่างสถานการณ์จริง ถามพนักงานว่าทำงานเสร็จหรือยัง ตอบช้า บวกน้ำเสียงสั่น เท่ากับต้องตรวจสอบต่อ ถามเพื่อนว่าพบใครที่งาน คำตอบไม่ตรงกับครั้งแรก เท่ากับพิรุธ ลูกค้าบอกว่า โอเคครับ แต่ท่าทางลังเล เท่ากับต้องถามเพิ่มเพื่อยืนยัน